สวัสดีครับ วันนี้เรามาเกาะติด การหล่อเสาสะพานรถไฟความเร็วสูงนะครับ วันนี้ก็เราอยู่ที่โคนเสาเลยนะครับ ก็จะเห็นนะครับเสาต้นใหญ่มากครับ ก็เห็นบนยอดเลยนะครับนี่ครับ ตอนนี้หล่อมาแล้วครับสองเสาครับ นี่ครับต้นนึงครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ส่วนตรงนู้นก็กำลังเชื่อมอยู่นะครับ กำลังก่อแบบอยู่นะครับนี่ครับ แบบโครงสร้างก็เห็นพี่คนงานเขากำลังผูกเหล็กเชื่อมเหล็กกันอยู่นะครับ นี่ครับ เสาใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวเราพาไปดูตรงนู้นครับใกล้ๆครับ เดี๋ยวไปเลยครับ ครับ ก็ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นการก่อสร้างนะครับ ก็ส่วนนี้เป็นการ แยกเสาเข็มเพื่อรอ หัวตอม่อนะครับ ก็ค่อนข้างจะเสียงดังหน่อยนะครับ นะครับ ก็ชมกันยาวๆเลยครับ ก็ค่อนข้างเสียงนะเพราะว่าเป็นเสียงแยก ปูนนะครับ เราจะไม่ลงไปครับ เพราะว่ามันเป็นเขตพื้นที่ก่อสร้างครับ มันค่อนข้างที่จะอันตรายครับ เดี๋ยวเราให้ดูด้านบนอย่างเดียว นะครับ เดี๋ยวซูมให้เห็นใกล้ๆครับ เดี๋ยวเรามาตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็กำลัง ก่อแบบอยู่นะครับ ก็จะเห็น การก่อแบบ ของพี่เขานะครับนี่ครับ ก็มีต้นกล้วยบางนิดหน่อยครับ นี่ครับก็จะเป็นชิ้นส่วนของแบบนะครับ ที่จะมาประกอบ นี่ครับเดี๋ยวแบบเราซูม เดี๋ยวทำการซูมให้ดูเลยครับ นี่ครับแบบการก่อสร้างครับ นี่ก็เป็นชิ้นส่วนแบบนะครับ ที่จะมาประกอบที่หน้างานนะครับ ตรงนู้นก็จะเห็นครับ ก็จะยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ตอนนี้ก็รอเป็นช่วงๆอยู่นะครับ เราให้ดูครับนี่ครับ แบบก็ค่อนข้างใหญ่ครับ ค่อนข้างแข็งแรงครับ ทางรถไฟความเร็วสูงครับ ตรงนู้นก็เป็นแท่นปูนนะครับ นะครับพี่น้องเห็นนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นู่นครับ เป็นแท่นปูนนะครับ นะครับนี่ครับกำลังก่อสร้างเลยครับ ถ้ามองในมุมนี้ครับ ก็จะเห็นเป็นเสาตอม่อที่โผล่มาครับ สองเสานะครับ สองต้น นี่อีกต้นนึง กำลังเชื่อมโครงสร้างเหล็กอยู่นะครับ ส่วนอีกฝั่งนึงก็จะเป็นทุ่งนาครับ นี่ครับ ทุ่งนาสีเขียว ดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยว จะมาอัปเดตความคืบหน้าให้ ชมต่อไปนะครับ ระหว่างการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงระหว่าง ช่วงอำเภอบางปะอินนะครับ ไปจังหวัดอยุธยา ก็ใครรับชมคลิปนี้จนจบก็ขอขอบคุณมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้กับ ช่องผู้ใหญ่ช้าด้วยครับ ก็สวัสดีครับ